สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีสวัสดียามแลงๆพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาถ่ายอัปเดตเอื้อยเนาะอาการเอื้อยมื้อนี้ก็สิเป็นคืนสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอื้อยสิอยู่ไฟเจ็ดวันเนาะอยู่เจ็ดวันพี่น้องนี่ก็สิเป็นคืนที่เจ็ดเนาะตอนแรกนี่มื้อเช้าก็สิได้ปลดกรรมภาษาลาวเนาะเพิ่นเอิ้นว่าสิปลดกรรมนะมื้ออื่นสิวิดเวรวิดกรรม นี่แม่ป่นน้ำแม่จะเอาป่นน้ำจะอาบน้ำบ่อาบน้ำให้อีน้อยบ่
น้ำร้อน
อาบร้อนสิอาบน้ำเนาะอาบอาบน้ำร้อนเนาะอาบน้ำร้อนเนาะแม่
อืม อุ่นแล้ว
อยู่กรรมอาบน้ำร้อนนะพี่น้องป่นแบบว่าให้มันบ่ให้มันเย็นเกินไปแล้วก็บ่ให้มันร้อนเกินไปเนาะ
อืม
ส่ำส่ำอาบได้หั้นนะพี่น้อง
อืม
มาก็อาบบ่ได้ชูสบอกสบู่หยังน่ะมีแต่หดอะจะจะใส่ซื่อ
อืม
อาบก็
อุ่น
ป่นป่นน้ำเย็น
มาเบิ่ง
เอ๊ะยังร้อนอยู่แม่เอ้ย
เอาแบบทุบปรับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ป่นน้ำอาบเนาะ
เก่า คือเก่าบ้านย่าคือเก่า
บ่ให้มันร้อนเกินไปบ่ให้มันเย็นเกินไป
อาบน้ำอุ่นว่าซั่นซะ
ควรอาบน้ำ ก็บ่อุ่นนะเฮ้ยบรรยากาศเนาะน้องคิงน้องคิงจะเฮ็ดหยังเฮ็ดของน้องบ่หะฮะสบายดีก่อนไว้ยังสิใส่ถุงมือน้องบ่หะสบายดีบ่อ่ะสบายดีก่อนสบายดีก่อนน่ะ
หน้ามุมเป็น
สบายดีพ่อแม่ป้าลุงเอ้า
บีป้าลูก
ใช่หะมึงเอาไหมเอาไหมมึงเบิ่งหน้าจ้ะจะอาบน้ำน่ะบ่
เออ
อาบจะได้มุมบ่มุม
อาบจะได้บ่ทันได้อาบบ่แม่นบ่ยังนุ่มน้องบ่หะหัวนุ่มน้องบ่หะโอ้น้องสายป่าน
หอมน้องมื้อเช้านี่หอมบัวบัว
ใส่ชุดน้องฮะ ไปหอมน้องไปไปหอมน้องให้เบิ่งได้ไป
ไปหอมน้องปะ หอมน้องปะ
ไปไปหอมน้องไป
ได้ไหม
ไปไปไปหอมน้องไป
เบิ่งหน้า
นี่นา
นี่เบิ่งหน้ามุ่มบ่มุมสิหอมน้องนี่โอ้ย
ใช
นี่นา
ใช่
เอ๊ะ
ใช่
อีหยังคะ
เอาไปให้น้องไปเอาไปห้องเอาไปให้น้องดูดไป
บ่เด่นของน้องนะลูกมันสิสกปรกบ่เด่นของน้อง
อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งน้องนะมาเบิ่งร้านนะมาเบิ่งน้องมาเบิ่งน้อง
สกปรก
โอ้ยปิ้นหัวไปทางไหนหมอนี่เอ้า
ได้อูไหม
ได้อู้ใหม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เห็นบ่คักปานหยังที่นอนครับว่าปิดมุ้งไว้เรียบร้อยเนาะตะลึงสาดก็สิเป็นมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะว่าสาดนี่อิหยังสาดเตยมีขายบ่บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่อยู่บ้านบ่ดอนก็ยังบ่มีเลยไปเอาอยู่บ้านข้างๆเนาะฮะแบสิกินแบน้องบ่บ่ฮะน้องนิวเพิ่นก็นอนพี่น้องกำลังอาบน้ำ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
ใจคือบ่เห็นลงคลิปหลายมื้อหลายเว็นน่ะ
ขอโทษได้หลายพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยสบายแต่ก็เป็นจักจั่งใดบ่ค่อยได้มักไปถ่ายเนาะมื้อนี้มีคลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้ไปถ่ายเนาะ
ว่าบ่ได้สัก
ไปติดตาม
มื้อนี้ไปติดตามเบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ไป
จักเพิ่นไปถ่ายอยู่นะ
หาสาวใต้เนาะติดตามโลด
หาถ่ายแต่กับสาวใต้
<laughs> ถ้าถ่ายแล้วก็ผู้สาวอย่างเดียวข้อย ผมมีผู้สาวบ่หาถ่ายบ่อยากถ่ายจั่งใด
จับได้แล้ว
ตอนนี้น้องเพิ่นก็มาแต่สวรรค์แล้วเนาะ
จับได้แล้ว อันนี้ต้องลงโทษ
เปิดไฟก่อนที่เปิดไฟก่อน
เอ้าแอวฮะโอ้ยเอามาเอาดูนะ
มันนอนมันนอนอยู่เว้ย
อ้ำ
เปิดมันออกมาหาหยอกมันเนี่ย
มันนอนอยู่
ฮะ
มันนอนอยู่
พากันหอมเบิ่งหั่นหอมหลานเบิ่งหั่น
เอาหอมมึง
หอมบ่ละคนหอมเบิ่งว่าสุก
หอมไหม
เอาแม่
หอมเบิ่ง หอมทำไมหมอนี่หัวใหญ่ๆด้วยฮะ
ระวังพร้อมกันเองด้วยเก็บร้านหน่อย
อื้อนะ <laughs> เห็นบ่เป็นการแสดงความรักแบบถ้าสุกนี่บ่กล้าหอมถ้าสุก
ก้ายังอยู่กับ
อืม
อ้าย
เขาเป็นหวัดเขาพยายามติดหวัด
ยังสิติดหวัดเออมี เอฟ ซี มาจะสิบายแก้มหลานหลายแล้วสิติดเชื้อโรค
บ่เอาอันดังมือบายบ่ได้เคยเอามือบายดอก
ปิดมาอย่าโยมจะขับผม
หนาคืออันนั้นจิ
นะคือไป
มันคืออะไร
ฮะ
นักลูกสาว
ฮะ สาวไส
สาวไหน
สาวอิหยัง
จะหาลูกสาวอะไร
โอ้มันมึนตาเลย
จักแล้วเว้ยว่าสิจักกับจัก
มึนตาเลย
เอาท่านมา
โอ้คิงโดดแบวะเนี่ย
เอาท่านเขาอะ
จับไปอ่าเอาเอาแห้งก่อนหน่อยหนึ่งไหม
อันนี้ เอื้อยเพิ่นก็อาบน้ำมาเรียบร้อยเนาะ
อ่า
ก็สิอาบ
เอาทานเขา
หลังจากที่อาบน้ำมาแล้วก็สิขึ้นนอน
ที่ดังเต็มหนาอยู่โอ้
ตะลึงเนาะ ขึ้นนอนแบบว่า
ที่ดังไปเนี่ย
ก้มหน้าลงนะพี่น้อง
เอาแบมันจะ
ก็เอาอันนี้เนาะ
ถ้าเบิ่งที่สิค้างหนา
อืมทาเบิ่งพี่น้อง
ค้างหนาว
ค้างหน้าก่อนเนาะ
โอ้ยอย่าหอมดิ
ค้างให้มันสุกหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยครับ ลุกลุกลุก
ค้างให้ผมแห้ง ค้างให้มันสุก
ค้าง
ยังสุก
ค้างให้ผมแห้งวะ
ทาให้แบบว่าเฮาบ่เจ็บหัวเวลาออกไป ให้มันเหือออกให้มัน หัวบ่ค่อยเจ็บหั้นนะ เวลาออกจากกรรม
เอาใส่ข้างหน้าเนี่ยสิส่วนเขาได้ได้สิเสียตา
เพราะแต่ยาสิชวน
เฮ็ดเป็นบ่แน่
นี่บ่เอาแต่มองหน้า
เอาซ้ำแบบพอดี
นี่บ่นี่บ่นี่บ่
มึงสิเอาย่างกล้าย่างเลยบ่
เอานี่บ่
ฮะบอนนั่นแหละบอนข้างหน้าอันเนี่ย
นี่บ่
ข้างหน้า
นี่บ่
บอนโดดมือ
บ่โดนพืชนี่แหละหน่อย
นี่บ่
เออ
เออ
โอ้
สิค้าง
อันนี้พี่น้อง
เอา
สิอบเนาะอบให้จนเหือออกพุ่นน่ะ
เอาอย่าพาสวดเข้าไปนี่แหละนี่นี่นี่
โอ้ยควันหลายเว้ย
ตา
นี่นี่ เอามาเอาเกลือมาใส่
ใส่เกลือ
เอา
เอาเกลือมาใส่หยัง
ให้มันแตกปกแปกปกแปก
พี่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 ทง
แตกเพื่อหยัง
เพื่อบ่จักคือกัน
ก็อันนั้นสอบ
เขาพาเฮ็ด
ผ่าน
จักจะเอาเพื่อหยังมาเกลือนี่ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันเอาเกลือใส่
พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด
ให้ ดี
ดีจั่งใดวะ เขาว่ามันแบบว่ามันดีจั่งใดวะ
อายเกลือขึ้นไปมันกะ
มันแสบมันร้อน
มันสิมีอายบ่วะ
แต่ว่าเอามาอีก
มันก็มีดีอยู่หั่นน่ะเนาะเพิ่นจั่งได้ใช้
บ่นอนก็เคยเฮ็ดแนวนี้ตอนแม่น้ำคิงเพิ่นอยู่กรรมเนาะ เออมีแต่ว่าเอาเกลือใส่เอาเกลือใส่มันแตกปอกแปกปอกแปกแนวนี้ ก็บ่เข้าใจ
ไปวิดีโอ
ขอมาแปลขอที่
บู๊ ควัน
โอ้ยพวกพวกนี้เขาขาเป็นบ่คันบ่พวกผู้ชาย
ไปจิกากับขาเด้อ
เว้ยไปเฮ็ดหยัง
บอกพี่ยิงนะ
พวกผู้หญิงเขาสิขาพ่อเป็นเป็นเลย พวกเราแต่ว่าเป็นผู้ชายเฮากับป้า
แล้วเพิ่นเอาเกลือใส่
เปื่อยมันแตกปกแปกปกแปกได้ยินเสียงอยู่บ่พี่น้อง
มันค่อยมันแตก
จะประกอบมัน ตอบ
เอาหนาใส่งบใส่ได้
มันออกมาแล้วก็เหือเต็มนะมีแห้งเนาะเหือออก
อยู่กำพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าอยู่กำอยู่ไฟเนาะ
อยู่กรรมเพื่อนคนตายเพื่อนดี มันดีว่ะ เวท
มาครับ
เวทเป็นเวทกรรมเนาะ
ค้างอยู่นี่แหละ
หอนขนาดนั้น เอาเนาะ
ตัวนี้กรรมเขาเดียวเขากลับมา
ยังไงคือว่าปิ่นหน้าสิไพ่แดงๆกันเนาะ ว่าเชิงชั่วโมง เสือกระจัดออกตัวนั้น
เนี่ยไปเบิ่งขี้ไฟ
สายป่านสายป่าน
น้องนิ่มก็นอนบ่ทันตื่น
สายป่านอยู่ไหน ลองเรียกสายป่านสิ
อ่ะสบายดีอีกนะ สบายดีพ่อแม่ปลาดุ้ง <laughs> ยังเอาแหวนออกมาดูดนะ โอ้เอาแหวนออกมาดูดเฉยน้ำวัฒนาเอาแหวนออกมาดูด โอ้แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่
แม่น่ะ
ฮะ ดูดบ่โอ้ใช่ฮะโอ้โถย น้ำบ่ทันอาบมุมคือหยัง
ดูดแม่ความดับ
ดูดแม่น้องพิง
จะนอนจนใหญ่เลยดูดแม่
เฮ็ดหยังนี่พากันเฮ็ดหยังนี่
ทางนี้คือเห็ด
เฮ็ดเป็ดบ่นี่
เป็ด กินได้
กินแล้วคืนสุดท้ายเนาะพี่น้อง
คืนสุดท้าย
ขาเป็ด
ใช้เท่า
เป็ดเจ้าหมดเลย
อืม
เอ้ย สนุกเจ้า
สนุกเจ้า
นี่ว่าเท่า
อืม
เออ
เฮ็ดจั่งใดกิน
ลาบเท่า
หลับเท่าใส่เป็ดบ่
โอ้ลาบเท่าใส่เป็ด
โอ้ย
ลาบเท่ากระดาษเท่าหัวเป็ดกับเป็ด
เพื่อหลับเท่าแล้วก็เดือดแป้งใส่ เดือดแป้งใส่เท่า ก็อยากได้เป็ดกินคู่มือ
อยากก็กินเฮ็ดจั่งซะ
คัดไว้กระโปรงไว้
คัดไว้ เฮ็ดแม่ถอยหน่อย
ไปไหนเนาะ ติดกับติดกับ หายเสียงนะ
ระวังเหยียบน้องได้ล่ะ
เด่นหันกับ
ระวังเหยียบน้องไหน
ระวังโคบเนาะ
แซ่บบ่แบ
แบะบ่แบะโอ้ยแต่หน่อยจนได้บ่ได้ดูดแม่เฮ้ยเฮ็ดน้องดูดแต่อยากดูดเฮ็ดน้องดูดแต่อยากดูด
ฮะ ได้จักนาทีแล้ววะนี่ อบนี่ อบเพิ่งเฮิงบ่
อบรุนแห่งดี หอนเลย
และจนผลแล้ว
จนเหือออกอบ อบโดนโดนแฮ่งดีเนาะ อบคุมื้อ
อืม
อบทุกอาบน้ำเนาะ อาบน้ำแล้วต้องอบ <laughs> เพราะว่า ตัวมันเย็น
แล้วก็ซุ่มถ่านใส่เลยเด้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ถ่านใส่เลยอยู่เทิงเห็นบ่ย่างกันเบิ่งติ
ย่างให้
ย่างเลย ให้มันแห้ง
คือว่าแหละเนาะ เราออกลูกทั้งคนว่าซั้นซะ ข้างในเรามันก็ต้องเนาะ
เน่า
โยกย้าย เออ ไส้พุงเรา เราก็ต้องย่างให้มันหด ให้มัน เข้าที่เข้าทาง ให้มัน ให้บาดแผลมันหมาด มันสมบูรณ์ว่าซั้นซะ แต่ว่าทางพู้นเพิ่นจะกินยาเอาเนาะ เพิ่นบ่ค่อยมีดอกแนว
อืมอยู่ไทยอยู่กรุงเทพบ่เห็นอยู่กำดอกแนวนั้น
เพิ่นจะเป็นกินยากินสมุนไพรเอา แม่น
อยากได้ยาดีๆบ่ได้อยู่กรรมเนี่ย
อือ
ยังบ่เมื่อย
<laughs>
เมื่อยแหล้วอยู่กำนะ
ที่จริงก็อยากกินยาคือกันเดะเนาะ
เออ
บ่แม่นว่าสิอยากอยู่กรรม ที่จริงก็มียา
ถ้ามียาดีก็คงสิดี
ก็มียาดีก็อยาก อันนั้น กินยาพู้นแหละเนาะ แนวมันสำบาย
อืม
อันนี้เมื่อยเทิงผู้อันนี้เบิ่งเมื่อยเทิงผู้อยู่ผู้อยู่ก็แฮงเมื่อยอยากให้พุ่นตั้งแต่มื้อทำอิฐจนฮอดมื้อนี้ให้
เออ เออ บ่ได้นอน
เมื่อยบ่ได้นอนแล้วก็บ่มีแรงข้าวก็บ่อยากอีกอะ
มื้อ
อดเอาคืนสุดท้ายมา
มื้อปลดกรรมหั้นรับรองแต่ละคนเเป็นลม พักผ่อนเนาะ
จ่อยก็บ่มีแรง
โอ้ยมันหิวนอนนะมันก็บ่อยากกินข้าวกินน้ำแหล้ว
พอบ่ เปิดหน้า
เปิดเบิ่งเบิ่ง
เหือออกอยู่บ่เดะ
เปิดหน้าใส่หน้า
อ่ะ
เปิดหน้าใส่หน้า
เอาออกไปติด
เหงื่อเต็มหน้าหั้นแหล้ว
เออเหือออกเด้เนาะ
พู้ บ่แม่นอาบน้ำใหม่เนาะ
ซ้ำอาบน้ำใหม่
เออ
มันก็เฮ็ดให้หน้าใสบ่
เหือบ่
เหงื่อ
เพื่อ
มีแรงบ่
อืม มันก็เบา
อืม
มันก็เฮ็ดให้หัวเราก็เบา เวลาเย็นเย็นลมมามันก็เบา ถ้าเราบ่เฮ็ดนะ เวลาลมมาเย็นเย็นจั่งซี้มันสิหนัก หนักหัว
อืม
เป็นวินเนาะ
เออ เป็นวินง่าย เจ็บหัวง่าย
เฮ็ดอีเบิ่ง
พอละ
เพื่อเฮ็ดให้หน้าขาวเขาสิเฮ็ด
เฮ็ดให้หน้าใสหน้าบ่เข้าฝ้า
บ่เฮ็ดจั่งใดดอกหน้าใสอยู่บ่
เอาเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้ออ่าแต่จั่งใดสิมาอัปเดตใหม่เนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบใจขอบคุณที่เบิ่งพวกเราจนจบคลิปเด้อ
สบายดี
สบายดี